มาแท่งนี้เดี๋ยวถ้าเกิดขึ้นไปชนแนวเส้น กิจหน้ากดสวนนะครับพี่ไอจะกดสวนนะฮะ ขึ้นไปสิ แท่งนี้นะครับถ้าขึ้นไปชนพี่ไอจะสวนนะครับ มานะครับกดแล้วนะครับมา ลุ้นกันนะครับ ตอนนี้มองไม่ออกเลยครับ ดูยากครับน้องบาง แท่งนี้มันขึ้นไปตามที่เราจินตนาการนะครับก็เลยกด EA นะครับไม่รู้ว่าใครจะกดทันหรือเปล่านะครับแท่งนี้ขึ้นไปชน ไปเต็มกรอบราคามันเลยนะครับนี่นะฮะ ตำแหน่งนี้เลยนะครับ ปูกดค่ะโอเคสวยงามนะครับออเดอร์นี้ win แน่ๆนะครับเต็มกรอบราคานะครับกับตำแหน่งนี้นะฮะ หาจังหวะยากนะครับแต่ว่าอันนี้มันขึ้นไป เราจินตนาการล่วงหน้าแล้วนะครับขึ้นไปในตำแหน่งที่เราจินตนาการก็จิ้มนะครับ สวยงามนะครับน่าจะกดกันหรือเปล่านะครับ น้องกบกดน้องปูกดใครมาไม่ทันมั่งสารภาพมาน้องเบิร์ดกด สวยงามนะครับ ตามครับน้องพานุวัฒน์
ครับ
ภูวนัทนะครับธนานนท์กดครับ บางกดหรือเปล่าบาง
ไม่ได้กดครับผม
โอ้โถสวยๆนะครับออเดอร์นี้ไม่เป็นไร
ไม่ทันนะครับไอ้เมื่อกี้ฮะ
อะไรเอ่ย
มันได้เกิด divergence จริงครับแต่ว่าแนวส่งอยู่ไหนครับผมมองไม่เจอ
แนวเส้นขีดเนี่ยพี่ไอตีเส้นสีฟ้าไว้นี่ไงพี่ไอบอกแล้วไงว่าเดี๋ยวชนขึ้นไปชนแนวเส้นขีดตรงนี้พี่ไอจะกดนะครับ มันเป็นแนวต้านเดิมด้วยเห็นไหมฮะ
อ๋อ โอเคอยู่ข้างหลังนะครับเป็นแนวซับซ้อนอยู่ข้างหลัง
นี่ไง มองเห็น
โอเคครับโอเค
มันเป็นโซนนะมันเป็นโซนนะครับเนี่ย คือเราเทรดด้วย time frame เล็กเนี่ยบางทีมันจะไป เอาแบบเป๊ะๆมันก็ไม่ได้นะครับเราดูเป็นโซนนะครับเป็นโซน
ครับเมื่อกี้ผมไม่ได้ย่อลงมาผมมองก็เลยมองไม่เห็นนะก็เลยไม่ได้กด
นะครับ ไม่ได้ย้อนดูเนาะโอเคนะครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเนาะ
ใช่ครับ
ขยับต่อนะครับขยับต่อ